มาดูการเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันนะครับผม เรามาดูโจทย์กันนะครับ ถ้าแอปเปิล4ลูกราคา60 บาท แล้วแอปเปิล10 ลูกจะมีราคาเท่าไหร่นะครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เราเอาสิ่งที่ต้องการทราบมาเขียนไว้ด้านขวานะครับเราต้องการทราบราคาเอาราคามาเขียนไว้ด้านขวานะครับ ทีนี้สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วก็คือนี่แอปเปิลรู้อยู่แล้วว่ามีกี่ลูกเพราะฉะนั้นเอามาเขียนไว้ด้านซ้ายนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับก็คือเนี่ยแอปเปิล4ลูกอยู่ด้านซ้าย ราคา60 บาทอยู่ด้านขวานะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ แอปเปิล10 ลูกจะมีราคาเท่าไหร่นะครับ แอปเปิล10 ลูก จะมีราคาเท่าไหร่ อันเนี้ยให้เราคูณไขว้นะครับคูณไขว้ก็คือแบบนี้ครับ อันเนี้ยกับอันเนี้ยคูณกันเนี่ยมานี่คูณกัน คูณกันแล้วก็หารด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น10คูณ60ส่วน4แบบนี้นะครับทีนี้อันนี้ตัดได้ครับ4 1ได้4 4 15ได้60ก็จะได้เป็น10คูณ15 10คูณ15ได้150นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็น150 บาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ150 บาทนะครับ โอเคนะครับ